เชิญเลยค่ะ
คุณหมอครับสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดี
คุณ
ครับสวัสดี
ครับ
หมอสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โ
สวัสดีครับ
โอ๊ย
ห
คุณหมอท่านนี้ คุ้นหน้า
อ่า
ใน YouTube
อ่าใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ไหมคะ คุณหมอคะ
ใช่ครับ
นะคะ ใน YouTube ดูประจำ
หมอวีครับ
คุณหมอว
เอ่อหมอีวีหมอวี
คุณหมอวีให้ประโยชน์หลายเรื่องเลยใน YouTube อ่ะดิฉันดูประจำ
อ่าถ้าผมเทียบกับตอนนั้นเป็นยูทูบเบอร์
ค่ะ ยูทูบเบอร์
แต่วันนี้
วันนี้
<chuckles>
สวมอีกบทบาทสำคัญ
วันวันนี้ยังเป็นได้ไหมคะคุณหมอ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวต้องถามดู
<laughs> เนาะเนาะ
เอ๊ะ
<chuckles>
เนาะ
อันนี้มันเป็นสาธารณประโยชน์นะคุณหมอ
อื
น่าจะ ผมว่ามันเป็นประโยชน์กับคน
ม
แหมวันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วแบบ
เนาะ
เป็นไงคุณสุภัสรา
ไม่เหมือนใน YouTube เลยนะ
วันนี้สวมบทบาทสำคัญคือการเป็นสมาชิกวุฒิสภาผมขอใช้คำเดียวกันกับทางอาจารย์วิทาวีเมื่อสักครู่
ฮะ สมาชิกวุฒิสภาค่ะค่ะ ได้
สมาชิกวุฒิสภายุคใหม่
ครับ
ยุคใหม่
ในมุมของคนเจเนอเรชันใหม่ที่มาขับเคลื่อน
ค่ะ
คุณหมอมองประเด็นตรงนี้ยังไงบ้างการเข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภาครับ
ก็
ค่ะ
จริง ๆ ที่เข้ามาเนี่ยมีความรู้สึก คือผมไม่ได้แม่นกฎหมายอะไรมากนะต้องบอก
ครับครับ
ค่ะค่ะคุณหมอค่ะ
ก่อนนะครับแต่ว่าผมเป็น เป็นแพทย์ที่ที่ที่เจอคนไข้จริง
เป็นแพทย์
ๆ อะ
อืม
อืม
แล้วเห็นว่ามีปัญหากับสาธารณสุขระบบของบ้านเรา
อ๋อระบบระบบสาธารณสุขค่ะค่ะ
ใช่ ซึ่งผมคิดว่าในส่วนเนี้ยเราน่าจะเสนอมันเป็นปากเป็นเสียงแทนคน
ครับ อืมอืม
คนที่ยังไม่ป่วยให้ไม่ป่วย คนที่ป่วยแล้วให้ดีขึ้นได้
แสดงว่าคุณหมอต้องการจะเข้ามาจัดการให้ไม่มีให้ไม่มีความเหลื่อมละเหลื่อมล้ำแบบเมื่อสักครู่นี้
อ่า ก็อย่างที
จัดการระบบ
่ เราเห็นกัน
สาธารณสุข
ครับ
เป็นตัวแทนประชาชน
ภาพใหญ่ยังไงบ้างคะคุณหมอคะระบบตอนนี้ที่เรามีปัญหาอยู่บ้าน
ใช่
อืมที่เห็นเห็นนะฮะ
เรานี่ ค่ะ
คือปัญหาคือตอนเนี้ยผมเป็นหมอทางโรคสมองระบบประสาทเนาะ
ครับ
ระบบประสาทจิตจิตเวชไม่เกี่ยวใช่ไหมคะกำลังจะถามซึมเศร้า
ใช่ ไม่ใช่
<laughs> เชิญค่ะคุณหมอ
<chuckles> คือ
ประสาทนี่คือเส้นประสาทระบบประสาท
คือส่วนใหญ่จะเจอคนไข้อัมพฤกษ์
อ่า
อ๋อ
อา อัมพฤกษ์ อัมพาตซึ่งจริง
ค่ะค่ะค่ะ
ๆแล้วเนี่ยเราเจอเยอะมาก แล้วเจอทุกวัน
ครับ
คนไข้อัมพฤกษ์นี่เป็นทุกวัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งพอเป็นแล้วเนี่ยมัน มันทำให้ตัวคนที่เป็นเองก็ ก็แย่เนาะเสียทุกอย่าง
อืม ใช่
ครอบครัวก็เสียทุกอย่างเหมือนกันเวลาคนครอบครัวหนึ่งเป็นคนไข้อัมพฤกษ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
เขาเสียหายทั้งครอบครัวเนาะ
เสียใจเสียกำลังใจเสียเงินด้วย
เสียเงินด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วโรคเนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันได้
ค่ะ
เพียงแต่เรารู้วิธี
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วรัฐ แล้วงบประมาณตอนเนี้ยมันไปอยู่ที่การรักษาเสียหมด ในความรู้สึกผมอะนะครับ
อืม
รักษาอ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรารอป่วยอะ แล้ว
ถ้าไม่ป่วยก็
อืม
ไม่ป่วยเราก็
คงจะไม่ได้รักษา
ใช่ เราก็รอป่วย
อ่า
ทีนี้ผมคิดว่าถ้าเรามาช่วยในจุดนี้ บอกความสำคัญในจุดนี้ มาขยายเรื่องของการป้องกันให้มากกว่าเก่าจาก
โอ้
สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนที่เป็นอัมพฤกษ์หรือเป็นโรคกลุ่มเนี้ยจะน้อยลง
คือคุณหมอไม่ได้มองที่ปลายน้ำ
ไม่ได้มองไปน้ำ
ต้องมองไปที่ต้นน้ำ
ใช่
ต้นน้ำ
ก่อนจะเป็นกัน
ใช่
ใช่
ยังไงให้ความรู้กันอย่างไรทำอย่างไรว่า
ใช่ ใช่
ป้องกันเพราะ
นี่สำคัญนะฮะสำคัญ
จริง
ฉะนั้นตรงนี้สถานการณ์ปัจจุบันคุณหมอมองว่าแนวทางการป้องกันรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้เป็นยังไงบ้างคะค่ะ
ครับ
ผมว่าเขาก็พยายาม ทุก ทุกคนพยายามช่วยกัน
พยายามใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ เรายังไม่พยายามถึงดีที่สุด
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วผมอาจจะเป็นเสียงหนึ่งที่อาจจะมาช่วยบอกได้ว่า
ใช่
ว่าการที่จะป้องกันให้ดีที่สุดเราควรจะทำอะไร เราจะ
อืม
คุณหมอถึงเปิด YouTube ไง
เพิ่มจุดไหน
อ่า
เป็นอีกทางหนึ่งที่คุณหมอพยายาม
จริง
คือเป็นช่องทางที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะแต่สิ่งที่ได้ประโยชน์คือคนที่ติดตาม
ทำ
ถูกต้องครับ
ใช่
คุณหมอให้องค์ความรู้ล้วนๆนะฮะ
ใช่ครับ
ล้วนๆเลย แล้วทุกวันนะคะคุณหมอ ไลฟ์สดหรือว่าเป็นเทปคะคุณหมอ
อ่ามีทั้งสองอย่าง
มีทั้งสองอย่าง
<laughs> คือในช่องผมเนี่ย
คือเผยแพร่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ในช่องผมเนี่ยจะมีจะมีอยู่สองคอนเทนต์เป็นหลักหนึ่งคือคอนเทนต์สุขภาพ
ครับ
อืมค่ะ
นะคะซึ่งก็จะมีทั้งทั้งคลิปที่เวลาผมคุยกับคนไข้เนี่ยผมอธิบายเนี่ย
อืม
ค่ะ
แทนที่คนไข้จะได้ฟังคนเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม ค่ะ
ก็ผมก็อัดคลิปเลยสองนาที
เป็นสาธารณะ
อ๋อ
แล้วก็กระจายเลยบางทีพูด
โอ้โฮ
กระจาย
ทีเดียวคนฟังเป็นแสนเป็นล้านคน
ครับ
ทำครั้งเดียวได้สองทางเลย
ทำครั้งเดียว
ทั้งคนไข้และสาธารณะ
ได้สองทาง สาธารณะ
ๆครับ
อีกอันหนึ่งคือไลฟ์สด
อืม
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดนี่ก็ก็คือถ้าเรามีประเด็นเราก็มาไลฟ์สดได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งคือเกี่ยวกับสุขภาพใจด้วย
อื
สุขภาพใจด้วยอ๋อ
อ่าทุกคืนวัน
ม
ค่ะ
อาทิตย์สองทุ่มจะ
ต้อง heal
อ๋อค่ะ
มีพระอาจารย์
ใจ
อืมอ๋อค่ะค่ะอ๋อคุณหมอมีรายการนะสนทนาธรรม
มา เอ่อมาสนทนาธรรมะ ครับ
อา
อืม
เพราะเมื่อกี้เมื่อพูดกับท่านดอกเตอร์เมื่อสักครู่นี้เรื่องภาวะซึมเศร้าคุณหมอ
ดอกเตอร์วิ
ใช่
ตอนนี้บ้านเราเป็นกันเยอะ
ทาวี
ทั่วโลกเป็นกันเยอะไง
การ heal ใจ คุณหมอต้อง heal ใจยังไงอะ?
ฮิวใจ ยังไงอ่ะ คุณหมอ
ก็จริงๆแล้วหลักการก็คือเราต้องมีความพอเพียงอ่ะ
ครับ
เอาเอาหลักการของในหลวง
อ๋อเอาตรงนี้ก่อน
ครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเราเพราะความทุกข์มันเกิดจากความอยากของเราใน
อืม
ครับ
ความรู้สึกผมนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้าเราพอที่เรามีเราไม่อยากมากเนี่ยความทุกข์มันจะลดลง
คือถ้ามันไม่พอสักที มันก็จะขวนขวายหาอยู่นั่นแหละ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
ใช่
ถ้าเราพอเพียงอ่ะ ทุกอย่างมันก็ไม่อยากได้อะไรมากอ่ะมันก็จะ
มันจะจบเร็ว
ใช่
ไม่เครียดจะไม่กังวล
มันจะจบปัญหาเร็ว
ถูกต้อง
จะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่เป็นโรคสมอง ไม่เป็นโรคอะไร
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณหมอกำลังจะเคลิ้มไปด้วยกัน <laughs> นี่คือเป็นแบบผู้ดำเนินผู้ติดตามไงคะ
<laughs> ไม่เป็นไรเพื่อ
โอ้
ทีนี้
เราคุยกันถึงเย็นก็ได้นะ
ประโยชน์
ย้อน
ประโยชน์ <laughs>
เดี๋ยวมีท่านอื่นค่ะ
<laughs> พูดเลย
ทีนี้ย้อนเข้ามากลับมาสู่ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาคุณหมอคะ
อืม ครับ
ตั้งใจไว้อย่างไรบ้าง นอกจากเรื่องของหน้าที่และอำนาจการกรองกฎหมายสวต้องทำหน้าที่ตรงนี้
อะฮะ
ร่วมกับสภาร่าง
ใช่ อันนั้นแน่นอนก็จะเป็นเสียงแทนคน
ค่ะ
ครับ
จะเป็นเสียงแทนประชาชนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่มีผมไม่มีสีไม่มีสัน
โอ้
อืม
ผมไม่มีศัตรู
คุณหมอ จุดยืนชัดเจนนะครับ
จุดยืนจุดยืน
ไม่มีศัตรูนะ
อือฮึๆ
อืมค่ะ
ผมมีแต่มิตร
มีแต่มิตรค่ะ
ครับ
ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมจะพูดพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
พูดแทนคนไทย
ค่ะ
ผมจะไม่พูดเพราะผลประโยชน์ของใครเพราะว่าเราไม่มีหนี้บุญคุณกับใคร
ค่ะ อื
ครับ
มตรงนี้
ผมเข้ามาในสมาชิกวุฒิสภาได้เนี่ยผมใช้เงิน
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาท
เท่านั้น
ในการสมัครกับค่าถ่ายรูปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ครับ
ค่าที่พักที่เมืองทองด้วยไหมคะ
แล้วก็มีค่าที่พัก
<chuckles> ต่างหาก ต่างหากคุณสุภัตรา
<laughs> แล้วก็ค่าเดินทางหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเงิน
นะ
เก็บให้หมด
บริสุทธิ์ใช่ไหมมัน
<chuckles> ครับ
เงินบริสุทธิ์ของคุณหมอเอง
มันเป็นเงินบริสุทธิ์ซึ่ง
อืม
ค่ะ
การลงทุนนี้ไม่รวมกันเอามาไม่ถึงหมื่นบาท
ไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงหมื่นบาทก็มาเป็นสมาชิกวุฒิสภาเพราะฉะนั้นไม่มีสปอนเซอร์ให้ผม
ค่ะ ไม่มี
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นผม
ค่ะ
ผมเป็นเสียงกลางเป็นเสียงที่ไม่มีสีเป็นเสียงที่จะพูดแทนคนไทย
ผมขอถามย้อนคุณหมอวีสักนิดหนึ่งครับ ตอนที่เลือกกันระดับประเทศวันที่ยี่สิบหก
อืม
มิถุนายนเนี่ย คือมันเป็นการนับคะแนนกันข้ามคืนน่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ลุ้นขนาดไหนว่าเราจะได้ไหม หรือ หรือยังไง ความรู้สึก ณ ตอนนั้นครับ
คุณคุณหมอเป็นไงนั่งอยู่นาน เข้าห้องน้ำกี่รอบคะ
คือต้องอยู่ในห้องนั้นน่ะครับ
ถึงตีห้า
ต้องขออนุญาตเข้าห้องน้ำกี่รอบ
โอ้
ในห้องนั้น
โอ้โฮ
นับผมว่าเกือบสิบเป็นสิบรอบมั้ง
เป็นสิบรอบอ่ะ
นะ อยู่ในห้องแอร์ด้วย
คือคือ
ค่ะ
ครับ
คือผมว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกนะ
อือฮึ
อ๋อเหรอคะ
ผมมีผมคือ
มันลุ้นเหรอคะคุณหมอ
คือมันลุ้นเหมือนดูบอล
โอ้โฮ
อ๋อ อย่างนั้นเลย
<laughs> มันลุ้นเหมือนดู
อา
ค่ะ
บอลนะคือ
ค่ะ
คือผมคือเราเหนื่อยไหมวันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยแต่
ครับ
แต่ถ้าเราไปรู้สึกว่าเราเหนื่อยเนี่ยมันไม่สนุก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกลับมองว่าเฮ้ยบรรยากาศแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คนข้างนอกเนี่ยไม่ได้สัมผัสเลยนะ
อืม
อืม
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้ว
ประสบการณ์อีก
มันเป็นประสบการณ์
ในชีวิตอีกเรื่องหนึ่งเลย
เฉพาะผู้สมัครเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา
คุณหมอ
ใช่
เท่านั้นถึงจะได้สัมผัส
ใช่
ต้องผ่านระดับจังหวัดมาด้วยถึงจะ
ใช่
ใช่
ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้
คุณหมอทราบไหมว่าคุณหมอในอยู่ในสถิติโลกนะ
บรรยากาศแบบนี้
ไม่เคยมีครั้งไหนที่เลือกแบบนี้ในโลก
จริงนะ ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ครั้งแรกของโลก
รูปแบบ
ใช่
ฮะส่วนใหญ่นักวิชาการประเมินกันไว้แบบ
นี้ไม่มี สถิติโลก
ใช่ใช่ใช่
นี้ครับคุณหมอครับ
โลกเลยนะคะ ขึ้นมาครั้ง
เออ
ทั้งโลก
แรกในครั้งนี้
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมมี happy ที่สุดนะจะต้องบอกงี้
อืมครับ
happy ที่สุดในวันนั้นเนี่ยคือมาม่าตอนเที่ยงคืน
อ๋อ
ยังไงครับอรรถรสตอนนั้นทำให้คุณหมอ happy
คือ
มาม่านี่นะ
คือคือมัน
ค่ะ
อยู่ๆเนี่ยก็ไม่เห็นเห็นผมเดินไปห้องน้ำเนาะแล้วก็
อ่า ครับ
อ่ะ
เห็นคนเขาเขา
อ๋อโซ้ย
กำลังทานกำลังทาน
กินบะหมี่กันผมก็เฮ้ย มาม่ามาจากไหนอะผมชอบกินอะ ไม่ไม่รู้ไปพูดสปอนเซอร์ชื่อเขา
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณหมอสบาย
ไม่เป็นไรคุณหมอที่นี่มีส
ก็
สบายครับสบาย
ปอนเซอร์
ผมไม่รู้ย่ออะไรนะวันนั้นอะแต่แต่ว่าพอดีเดินไปเห็นเออเขาตั้งน้ำร้อนตั้งอ่า
สบาย ครับ อืม
พร้อมเลยพร้อมเลย
บะหมี่สำเร็จรูปให้ผมแล้วมีกาแฟ
ครับ
โอ้โหผมเห็นแล้วแบบตีหนึ่งอะ
อ่า
นะมันเหมือนตอนตอนอ่านหนังสือเด็กอะ
สักหน่อยสักหน่อย
ซะหน่อยอ่ะ
เด็กๆอ่านหนังสือแล้วสักหน่อยแล้วกินโอ้อร่อยมากวันนั้น
อ๋อหิวอะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
เป็นมาม่าที่อร่อยที่สุด
เป็นมาม่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อร่อย
ในประวัติการ
ใช่กินกับเพื่อนๆ
เพราะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ
ไปกินกับเพื่อนๆตอนตีหนึ่ง
อ่ะ
<laughs> เพื่อนๆหมอด้วยกันตอนตีหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนหมอด้วยกันตีหนึ่ง
อ่ะ
ใช่
พอพูดถึงเพื่อนๆหมอเมื่อสักครู่นี้เห็นหมดทำความรู้จักทักทายกัน
ครับ
รู้จักกันในแวดวงวิชาชีพคือจริงๆเนี่ยทุกแวดวงวิชาชีพใครบอกโลกมันกว้างไม่นะฮะ
เออใช่ ไม่อะอยู่ในกลุ่มเนี่ย
ผมว่าในแวดวงวิชาชีพมันค่อนข้างจะแคบเหมือนกัน
ใช่ใช่
สิบท่านด้วยกันเนี่ย สิบท่าน
เป็นไงครับพอเห็นเพื่อนๆเข้ามาเป็นตัวแทนเช่นเดียวกับเราพูดคุยอะไรกันบ้างครับคุณหมอ
กำลังใจในการผลักดันงาน
คือ จริงๆดีใจกับทุกคนเนาะ
สวค่ะ
ครับ
ดีดีใจกับทุกคนที่ที่เข้ามาได้เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่มาสมัครก็มีความตั้งใจดีทุกคน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความที่อยากจะได้ที่
อืม
ค่ะ
จะเป็นทุกคนแล้วเขาทำ
อืม
ค่ะคุณหมอ
สำเร็จ
ค่ะ
ในวันนั้นวงสิบคนของเราเนี่ย ผมได้คุยประมาณ ห้าถึงหก คนละ
โอ้ถือว่าเยอะ
ผมได้
อืม
เกินครึ่งนะเกินครึ่ง
คุยห้าถึงหกคนละซึ่ง
เยอะเยอะแล้ว
ซึ่งผมรู้สึกว่าทุกคนน่ารักหมดเลย
อืม นะคะคุณหมอ
<laughs> น่ารักหมดเลยแล้ว
มันจะมีคำอยู่คำหนึ่งในแวดวงการเมืองเนี่ย
คำไหนคุณสุภัตรา
ไม่ว่าจะเป็นสสหรือสว
อ่าคำไหนอ่ะ
เข้ามาใหม่ๆก็มุ่งมั่นตั้งใจ
อืมอืม
อืม
ไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันไม่
อืม
อืม
โปร่งใส
ฮะ
พอมาอยู่ได้สักระดับระยะหนึ่ง
แล้วยังไง
มีพวกมีพ้อง
อืม
นั่นน่ะสิ
ยกมือ
อืม
ไปตามกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
นี่คือคำของสังคมนะคุณหมอ
จริงจริงจริง
อ่าข้างข้างนอกเขามองไว้
ประชาชนได้พูดเออใหม่ๆก็อย่างนี้แหละก็พูดอย่างเงี้ยพออยู่นานไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อืม
การป้องกัน
การป้องกันยังไง
หรือว่าเจตนารมณ์เราเราเรายังไงฮะ
คุณหมอตรงนี้คิดว่าคุณหมอเตรียมไว้หรือยังเกราะป้องกันเรื่องแบบนี้
โอ้โห เตือนใจทุกวัน
เตือนใจทุกวัน
เตือนใจ
จริงๆนะตั้งแต่ตั้งแต่มานี่เตือนใจตัวเองทุกวัน
ค่ะ
อ่า อย่าเพิ่งพูดเรื่องนั้นเอาเรื่องว่าแค่โทรศัพท์เนี่ย
<laughs> โทรศัพท์
มีไลน์เข้ามาทุกวัน
โอ
อ๋อ ค่ะค่ะ
้
มามาทักทายขอนู่น
ครับ
เป็น
ขอนี่ขอเป็นเพื่อนท่าน
อ๋อเป็นที่ปรึกษา
อืม
เป็นอะไรอ๋อค่ะ
ท่านนู้นท่านนี้
ท่าน
คือผมแค่คิดในใจว่าวันเนี้ยเรามีบุญ
ค่ะ
เรามีมีบุญมีอำนาจขึ้นมา
มีโอกาส
ค่ะ
มีโอกาสเข้ามา
ครับ
เพื่อนพ้องเยอะแยะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันหนึ่งสมมุติมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เออ
ค่ะ
ผมคิดในใจว่าแม้แต่ไลน์เราไลน์ไปหาท่านยังไม่ตอบเลยบางคนนะ
ครับ
นะคือเราเตรียมใจไว้ก่อน
น่า
เดี๋ยวเวลาเปลี่ยน สังคมเปลี่ยน
<chuckles>
คนจะเปลี่ยนนะ เราต้อง เราต้องเข้าใจทุกอย่างเป็น
เออ
คุณหมอ
ธรรมชาตินะคุณหมอเนาะ
ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
คิดถึงท่านผู้ว่าเมื่อสักครู่นี้เลยอะ
อืม
พอท่านได้โทรไปอะ
อืม
ของท่านผู้ว่าปู
ท่านผู้ว่าวีรศักดิ์อืม
ท่านว่าว่าปู
ท่านผู้ว่าวีรศักดิ์
เราไม่พูดถึงแล้ว
<chuckles>
พอคุณหมอพูดอย่างเงี้ย
ใช่
พอ พอหมด
อืม
ผมเตรียมใจไปแล้ว
อำนาจแล้ว แล้วก็โทรศัพท์ไปก็ไม่ได้รับ
ครับ
ใช่
อือฮึ
เนี่ยแหละค่ะ คุณหมอพูดถึงเลยนึกถึงย้อนกลับเข้าไป
ใช่ แล้วมันย้อนกลับมาไงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญว่ามันจะต้องทำให้ดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าช่วงเวลาที่เราอยู่แล้วเราทำได้ดี
ค่ะ
ทำเพื่อประโยชน์ของคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
มันจะผมว่ามันจะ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 ได้บุญแล้วผมมีความตั้งใจเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้มาเอา
ได้บุญและอิ่มใจ อืม มาละ
ผมไม่ได้มาเอาอะไร
มาให้
ผมผมมาตั้งใจมาให้มาอยากเป็นเสียงที่บริสุทธิ์ของประชาชนคนไทย
ครับ
ค่ะคุณหมอ
นะครับเพราะฉะนั้นความตั้งใจนี้ยังยังอยู่และจะพยายามรักษาไว้ให้มากที่สุดจนถึงวันสุดท้ายก็ยังพยายามจะรักษาไว้แต่ว่าอันนั้นมันอนิจจังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามรับรับรับปากว่าวันนี้มีความตั้งใจจริงๆ
ค่ะ ค่ะ เห็นความตั้งใจของคุณหมอแล้ว ขอให้บารมีองค์สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดของพระองค์ท่านรัฐสภา คุ้มครองคุณหมอและทุกท่านนะคะ ให้มีจุดยืนที่ตั้งใจไว้ทุกท่านเพื่อประเทศชาติและประชาชนคุณหมอคะนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณหมอจะฝากอะไรไว้ก็ได้
อาฝากอะไรไหมครับอ่าถึง
สุดท้าย
ก็
ประชาชน
ค่ะ
ที่ผ่านมาสองอาทิตย์
ครับ
ค่ะ
อึดอัดนิดหน่อย
อือฮึ
เอาอึดอัด
เนาะเพราะว่า
ไม่ได้ประกาศสักที
คนเนี่ย
รอรอ
คนเนี่ย
รอ
คนเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยสวสองร้อยคนเนี่ย
ครับ
หน้าตาไม่ดีเลย
อืมอืมอืมมองกันว่าวิพากษ์วิจารณ์
เนาะ มองกันอย่างนั้นส่วนใหญ่คนจะมองกันอย่างนั้นว่าเออมา
ครับ
ค่ะ
รูปแบบไหนมีโกงมีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราเข้ามาแล้วเอาจริงๆคนหน้าตาดีก็เยอะนะ
อืม
<laughs> นะเพราะฉะนั้น
คุณหมอ ใช่เยอะนะที่คุณหมอเห็นน่ะ
คนหน้าตาดีเยอะนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่หน้าตารูปลักษณ์นะแต่มาจิตใจ
อา
อ่า
ผมตั้งที่ผมสัมผัส
หน้าตาอิ่มบุญแบบคุณหมอเงี้ยอิ่มบุญ
เออใช่
มีแต่ให้
เพราะฉะนั้น
ทำเพื่อสังคม
ผมขอฝากว่ารอดูรอดูคนทำงานก่อนนะครับผมจะประสานทุกคนไม่ว่าจะกลุ่มไหนสีไหนผมผมไม่มีสีไม่มีกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมจะเป็นพลังบริสุทธิ์ให้ประชาชนทุกคน
อืม
เนาะและผมผมเชื่อว่าโดยโดยอุปนิสัยผมเนี่ย
ค่ะ
ผมเป็นมิตรผมเป็นมิตรอยู่แล้ว
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นผมจะเข้าได้กับทุกคนผมจะไม่มีศัตรูไม่สร้างศัตรูทั้งสิ้นแม้บางทีผมอาจจะไม่ได้ยกมือสนับสนุนเขา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่นั่นก็เป็นความบริสุทธิ์ใจของผมไม่ใช่ศัตรูในบางอย่างที่ผมเห็นด้วยผมก็ยกให้ไม่ว่าท่านจะเป็นสีไหนกลุ่มไหนก็ก็ฝากประชาชนไว้อย่างนี้ก็ว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
จะทำให้ดีที่สุดครับเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ
ตอนนี้มีคนอื่นหรือยัง คุณ คุณณรงค์ฤทธิ์
ไม่เป็นไร ให้คุณหมอได้พักผ่อนเดี๋ยวเราคุยกัน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อา ยังไงครับ
จะเอาสักเรื่องไหมเรื่องสุขภาพที่คุณหมอ
อาๆ ๆๆ
อ๋อจริงเหรอ
ไลฟ์สด วันนี้มีอะไรเตรียมมา เอาสดๆเลยนะคุณหมอเอาที่ยังไม่เคยออกอากาศเรื่องเกี่ยวกับสมอง
ๆคือต้องบอกคุณหมออย่างงี้ บอกคุณหมอคุณสุภัตราคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมคือมีหลายคน
ค่ะ
อืม
พอทางคุณหมอวีมานั่งกับเรา บอกอยากจะ อยากสัมภาษณ์ อยากจะคุยแฟนคลับคุณหมอเยอะมาก
นี่ Facebook Facebook มาเต็มเลยค่ะ
ในเฟซบุ๊กไลฟ์แฟนเพจ
จริงป่ะ
ของรัฐสภาเนี่ย
เฟซบุ๊กวิทยุและโทรทัศน์
มาเต็ม
ค่ะน้องต้น
รัฐสภา
เลยใช่ไหม
ดูอยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณหมอประเด็น อะ สักประเด็นหนึ่งคุณสุภัตรา
สักสักประเด็นคุณหมอไลฟ์ คิดว่าไลฟ์สดนะ วันนี้จะนำ
อืม
อืม
เสนอเรื่อง ค่ะ
ก็ปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนจากเดิมไป
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยพี่สังเกตดูคนจะป่วยตายจากโรคติดเชื้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ท้องผูกท้องร่วงปอดอักเสบตับอักเสบเป็นฝีเป็นหนอง
ใช่ อืม อืม
ตายกัน
ค่ะ
สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะ
อืม
อืม
โรคมันเปลี่ยน
อืม
ครับ
ค่ะ
มันเปลี่ยนเป็นโรคที่เขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
อาใช่ๆแบบเนี้ย
นะซึ่งมันเกิดจากอะไรอะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเอาคืออะไรก่อน ก็คือโรคความดันสูงไขมันเบาหวานโรคหัวใจโรคมะเร็ง
อืม
โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง
นี่แหละ ใช่
ครับ
มันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากการใช้ชีวิตของเราเอง
ๆน่
อืม
ใช่ไหมมันเกิดจากอาหาร
า
อา
การไม่ออกกำลังกาย
อากาศ
ครับ
ไม่พักผ่อนให้เพียงพอความเครียดการได้รับสารพิษต่างๆ
น้ำ
การมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนรอบข้าง
ค่ะ
ครับ
เป็นต้น
ค่ะ
การนอนที่ไม่เพียงพอ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยประเด็นเหล่านี้แหละคือประเด็นที่ถ้าเราเพียงแต่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยนะครับหกอย่างเจ็ดอย่างที่ผมพูดเนี่ย
อืม
ครับ
ลดความเสี่ยงของการอัตราตายก่อนวัยอันควรได้ถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
โอ้เป็นความรู้เอา
สูง
ใช่ไหม
ฝากไว้สำหรับคุณผู้ชม
ปรับ
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ปรับเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยน
ครับ อา
ใช่
คุณหมอ
ใช่ใช่
ได้หนึ่งไลฟ์แล้ว
แอบขายของอะ เปลี่ยนมุมคิดอะ เหมือนชื่อรายการผมอะ <laughs> รายการเปลี่ยนมุมคิดทางโทรทัศน์
รายการเปลี่ยนมุมคิด
ได้หนึ่งไลฟ์แล้วค่ะคุณหมอ
รัฐสภาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวจะขอเชิญคุณหมอไปร่วมออก
เดี๋ยวโอกาสต่อๆไป
ด้วยความยินดีด้วยความยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นะคะคุณหมอวันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่ได้ให้ประโยชน์เยอะเลย
ขอบคุณครับ